สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกๆท่านครับ วันนี้ไทยจะพาไปทำบุญพิธี เฉลิมฉลองรับตำแหน่ง เจ้าอาวาสวัดสามง่ามนะครับอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมนะครับเมื่อวันที่25 เดือนมิถุนายนพ.ศ. 2567 ที่ผ่านมานี่นะครับผม อนุโมทนาสาธุยินดีดีใจกับเจ้าอาวาสองค์ใหม่ป้ายแดงด้วยนะครับผม สาธุสาธุชมร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ วัดสามง่ามตั้งอยู่ที่ตำบลสามง่ามนะครับอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมนะครับผม อย่าลืมแวะเข้าไปนมัสการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดสามง่ามมีแลนด์มาร์คสวยๆที่ให้ กราบไหว้และเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่น่าสะพรึงใจและขอพรขอโชคลาภ นมัสการ อดีตเจ้าวาดหลวงพ่อเต๋นะครับผมหลวงพ่อบอกว่ายินดีต้อนรับเสมอเสมอนะครับชมร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญภาพที่เห็นนี้คือเจ้าคุณธีรวงศ์เจ้าวาดพระประทวนเจดีย์วรวิหารนะครับซึ่งเคยเป็นผู้รักษาการแทน วัดสามง่ามตั้งแต่รุ่นหลวงพ่อ
ตลอดถึง
อดีตเจ้าวาดองค์กรได้
พระภิกษุในมณฑลพิธีนี้ทุกรูป
อาพาธหรือมรณภาพไปนะครับคือเจ้าคุณธีรวงศ์นะครับผมปรารภ ให้ญาติโยมสาธุชนหรือ ภายในพิธีได้เข้าใจในเนื้อหาในงานนะครับอนุโมทนาสาธุร่วมกันครับสาธุสาธุสาธ
เจริญพร ท่านนายกสมรักมีใจดี ประธานกรรมการ วัดสามุง่าม และคณะกรรมการ ตลอดถึงสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันนี้ เป็นวันดีวันมงคลของวัด สามง่าม ซึ่ง เรามี เจ้าวาด รูปใหม่ จะต้องมีเจ้าวาด เป็นผู้ทำการแทนวัด ที่ผ่านมา อาตมาภาพร่วมกับคณะกรรมการได้ บริหาร จัดการวัดสามง่ามมา ระยะหนึ่ง ซึ่งเป็นการสมควร ที่จะมี เจ้าวาดสืบต่อ วัดสามง่ามเป็นวัดใหญ่ เพราะฉะ คนที่จะมา ดูแลบริหาร ก็ ต้องมีบุญบารมี วันนี้เป็นวัดเก่าแก่ เป็นวัดที่มีเถราจารย์ มีชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง ก็ วันนี้ถือว่า ท่านพระ ท่านมีอายุ10 พรรษา อายุ30น้อยมากเพราะฉะนั้นบางทีความ อารมณ์หรืออะไรเป็นวัยรุ่นอยู่ก็อาจจะคิด แบบวัยรุ่น ก็ฝากท่านไว้คิดว่า ให้ ปรึกษากรรมการทุกอย่างที่ทำแม้เราจะมีอำนาจเต็มก็มีเกราะป้องกันเรา มีเกราะป้องกันเรามีอำนาจ วันนี้เขาก็มอบให้แล้วอำนาจเจ้าวาดไม่ต้องอ่านชิตโต เจ้าวาดรูปใหม่ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เจริญด้วย สมณศักดิ์สมณเพศ และสมณธรรม ปกครองบริหารวัดให้เจริญรุ่งเรือง ร่มเย็นเป็นสุขในโลกนองฟ้ากาสวัสดิ์สืบต่อไปนานเท่านาน
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับผม ครับท้ายสุดท้ายนี้ขอล่ำลาไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอคำว่าสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ